บอกเชฟป้อมเขาเป็นคนแบบเก่าอะนี่ถ้าเกิดว่าเก่าจริงนะโดนไปแล้วตอนเนี้ย
เหมือนกำลังมองอยู่ว่าใช่หรือเปล่า
เฮ้ยเนื้อหมูนุ่มมากครับ
อุ้ย นุ่มจริงแทบจะละลายเลยอะ อือหืออือหือมันอร่อยอะ
อร่อยมาก
อือหือ
ผมว่าอร่อยมาก
น้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหลนี่มันคือรสชาติของอะไรกัน
อร่อยมาก อธิบายไม่ถูกอ่ะ มึงกินดูดิ อร่อยปะครับ อร่อยจัดเลย
อร่อยจังเลย ได้ยินไหมได้ยินเสียงเราชัดไหม
อ่ะห้าสี่สามสองไป
สวัสดีครับแล้วก็อยู่ช่องบาโกโอเคบาโกโอเค fangko ไม่มีใครแก้เลย ผม fangko OK ไม่ใช่สิผมจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็นชื่อบาโกโอเคแล้วผมชื่อบาโกครับ
แล้วคุณบาโกะมาทำอะไรที่เจริญนครครับ
พี่โน้ตเจ้าสมุทรเขานัดผมมาที่นี่เจอกันรอบที่แล้วไงเขาบอกว่าเฮ้ยมาเดี๋ยวมาร้านนี้กับเฮียเดี๋ยวเฮียพามาพามารู้จักเลยแล้วคนคนนี้บอกเลยว่าฟางเคยเปิดโจทย์เอาไว้แล้วด้วย
อืม
เชฟป้อม ว่าไงเชฟป้อมว่าไง เชฟป้อมอะเชฟป้อมป้อมป้อมอะวันนี้เจอผมแน่เชฟป้อมไปเลย
โกรธใครวะ
เดินมาวันนี้ต้องทำเป็นฮึกเหิม ผมใส่ชุดเป็นคนจีนด้วยไม่ทักเลย
เฮ้ยคุณใส่ชุดเป็นคนจีนเลยนี่
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้ว ผมเป็นคนจีน
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นร้าน
ผมเป็นคนจีนคนจีนนี่แหละคือร้านของเชฟป้อม
อ๋อ เฮ้ยเป็นคงจริงเหรอ
ผมเป็นคนจีน
เป็นคงจริงคงจริงเหรอว่าเป็นไง
เอาไอ้นี่ไปเก็บดิ ป่าเทพ ป่าเทพโพงาม
โอ้
ร้านขนมเปี๊ยะเหรอ
ไม่น่าเอาแว่นมาใส่เลยเป็นบาทเทพเลยถ้าเอาแว่นออกก็เดี๋ยวหาเป็นบะหมี่นงอีก
วิเข้ามาแล้ว อ้าวเข้ามาก็เจอเชฟป้อมเลยสวัสดีค่ะเชฟป้อม
สวัสดีครับคุณสวย
โหหนูอยากเจอเชฟป้อมมานานมากแล้วค่ะ
เชฟก็อยากเจอหนูมานาน
อุ้ยเชฟน่ารักใจดีมากเลยอะ
ไม่คุณไม่แบบดูห้าวอ่ะ
อะ
รอบที่แล้วคุณห้าวใช่เหรอ เขาบอกว่าเขาอยากเขาอยากเจอเชฟเขาแบบว่าดุด้วยนะรอบที่แล้ว
ฟัง เขาไม่เคยทำแบบนั้นเชฟป้อมอะเชฟป้อมป้อมป้อมอะ
ที่คุณบอกว่าป้อมอ่ะป้อมอ่ะอยากเจอป้อมอ่ะอยากเจอป้อมอ่ะ
ไม่ต้องไปแล้ว
ว่าไงเชฟป้อมว่าไง
ป้อมที่คุณพูด
ช่วงนั้นช่วงนั้นการเมืองการดูข่าวการเมืองเยอะ
อ๋ออ๋ออ๋องั้นไม่รู้ไม่รู้
เออ
คนละคน
ไม่รู้
ไม่ใช่คนนี้คนนี้น่ารัก คนนี้นี่โอ้โหเขาทำอาหารอร่อยมากอยากเจอไงอยากกิน
อ๋อ อ๋ออยากเจอ
ใช่คนละคนกัน
เริ่ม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 แค่เหมือนที่แล้วแล้วที่บอกอยากเจออ่ะป้อมอยากเจออ่ะ
เริ่มเหมือนยัง
ไม่ที่แล้วคุณบอกว่าที่ทำอาหารจีนเนี่ยนะ
คนละคนกันคนนั้นน่ะใช่คนนั้นคนนั้นเป็นผู้หญิงคนนั้นเป็นผู้หญิง
คนละคนกันเหรอ อ๋อผู้ อ๋อผู้หญิง
อ่ะคราวนี้คราวนี้
คนนั้นหนักหนักกว่าหนักกว่าคนนี้อีกนะ
ดินดินไม่หลุดแล้วคราวเนี้ย
เฮียยงพูดแต่มึงยื่นในฝั่ง
<laughs> เชฟกระทะหลุด
เหล็ก
<laughs> เริ่มทำอาหารจีนตั้งแต่อายุสิบสองจริงหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่จริงครับ
ไม่จริงหรอคะวิกิพีเดียมั่วนะ
สิบสี่สิบสี่
มั่ว สิบสี่และจริงหรือเปล่าคะที่เชฟป้อมเนี่ยพูดเขียนภาษาจีนก่อนภาษาไทยซะอีก
อ๋อคืออย่างนี้คือผมเนี่ยหนีมาจากนอกบ้านอ่าหนีมาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรมาทำงานภัตตาคารพวกไอออเดอร์อาหารหรืออะไรในครัวจีนเนี่ยมันจะเป็นภาษาจีน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมผมก็ไปหัดเขียนทีละตัวอ่านทีละตัวซึ่งเป็นเป็นศัพท์เฉพาะในครัวแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย
อ๋อ
ผมยังเขียนผสมตัวภาษาไทยไม่ได้อ่า
อ๋อแล้วรู้ตัวว่าชอบทำอาหารตั้งแต่อายุสิบสี่เลยเหรอคะ
ไม่อะ
อ้าว
รู้เสร็จแล้วรู้ว่ามันมันอิ่มมันกินอิ่มนอนหลับอยู่ในนั้นสบายสบาย
อ๋อนี่คือเหตุผลที่แท้จริงนะ แล้วคุณเชฟ
เชฟเฮียอะไรหรอ
เชฟยง
เมื่อกี้บอกว่าถ้าพี่โน้ตมาด้วยนี่
มีมาดเหมือนกัน
สามเหม่งสามเหม่งกันนะ
เฮียยงพูด
มึงไง
เฮียยงพูดผมไม่ได้พูดคุณก็รู้ว่าผมเป็นคนดี
วันนี้เรามีเซตจักรพรรดินะฮะที่
จักรพรรดิ
ที่เราทำไว้นะฮะต้น
อืม
ขายที่ร้านเนี่ยราคา หนึ่งหมื่น บาทช่วงนี้เราโปรโมชั่นหรือว่าลดเลยเราโปรโมชั่นดีกว่า หกพันห้าร้อย
หกพันห้าอุ้ยลดเยอะมาก
แปดอย่างกล้าพูดว่าถ้าไปกินภัตตาคารอื่นนะ หกพันห้าร้อย นั้นรสชาติวัตถุดิบเนี่ยไม่ได้อย่างเรา
อ่ารสชาติวัตถุดิบ
มีมีชื่อภัตตาคารไหมครับ ชื่อชื่อภัตตาคาร
เขาก็ตีผมเลย
ร้านพี่โน้ตแพงกว่าอะ
ตก
แพงร้านนั้นแพง
เออ
ร้านเสียร้านเสียร้านเสียร้าน
ที่เขาไม่มาวันนี้ใช่ไหม
เออที่เขาไม่มาเนี่ยที่เขานัดมาแต่เขาไม่มา
เสีย คือถ้าเราเราเราเฉลี่ยแล้วสิบสิบคนเนี่ยตกหัวละหกร้อยบาท
โอ้ถูกกว่าเห็นไหม
อ่านะ วันนั้นที่พี่โน้ตพูดพูดว่าไงนะ
หัวละพัน
หัวละพันถึงพันห้า
ใช่
อิ่มอันนี้หกร้อย
ใช่ ถูกกว่า
ถูกกว่าแต่ว่าร้านพี่โน้ตขายแพง
เชฟป้อมนะครับ
แพงจริงๆ
แพงจริงแพงจริง
ที่เราลงไปอ่ะ
อย่าไปว่าแก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองชิมอาหารของเชฟป้อมกันดีกว่า
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ไป อันนี้คือกระเพาะปลาเหรอคะ กระเพาะปลาอะไรเหรอคะ ใช่ไหม กระเพาะปลาอันนี้คือกระเพาะปลาแท้
ใจไหมสามหมื่น
ๆสามหมื่น
ตัวหน้าสามหมื่น
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอคะ อันใหญ่สุดอันนี้คือสามหมื่นบาท
ตัวใหญ่สุดห้าหมื่นกับข้างๆก่อนสามหมื่นอ่ะ
อ๋อห้าสามหมื่นนี้ห้าหมื่น อันนี้มันเป็นกระเพาะปลาอะไรหรอ
ปลาปลาปักเป้า
ปลาคือปลา
ไม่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 
หรือว่าหลายๆปลา
ไม่ไอเรื่องเรื่องปลาเนี่ยกระเพาะปลาเนี่ยผมไม่มีความรู้จริงเพราะเราไม่ได้ขายกระเพาะปลาเป็นอาชีพสมัยก่อนถ้าคุณถามร้านขายยาเขาจะบอกได้เลย
อ๋อ
ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนแต่พวกนี้เนี่ยร้านขายยาจะไม่ขาย
อืม
ร้านขายยาก็จะขายแบบแบบที่เป็นที่เขาคิดว่าเป็นตัวยาจริงๆตัวใหญ่ๆหนาๆสมัยก่อนก็ตัวละแปดแสนอะไรที่เขาขายกัน
และให้หนูกินกระเพาะปลาถ้วยละสามสิบบาทอันนั้นมันคืออะไรหรอ
เดี๋ยวนี้มีเหรอที่ไหน
หนังหมูที่มันเป็นเหมือนแบบยุ่ยๆฟูๆอ่ะ
หนังหมู
ไม่นะ
ตลาดตามตลาดอะไรเงี้ย
หนังหมู
กระเพาะกระเพาะปลาเชฟเทียน
เอาเอาเทียนโอ้ ดาว
ใครแล้วใครบอกว่าเชฟป้อมดุวะ
ฮะ
ใครบอกเชฟป้อมดุ
อะไร
ใครบอก
ก็มีอยู่คนเดียวอะที่พูด
ใครบอกเชฟป้อมเขาเป็นคนแบบเก่าอะดุนักเลงอะ
มีคนเดียวที่พูดมีคนเดียวที่พูด
นี่ถ้าเกิดว่าเก่าจริงนะโดนไปแล้วตอนเนี้ย
มึงใช่ไหม
โดนใครโดนใคร
มึงโดนใช่ไหม
โดนผม
เฮ้ย ผมอยากให้คุณไปเล่นไอ้ป้อมเนี่ย ป้อมผู้หญิงอ่ะ
โอ้โห
กลัวนะ
มา
อันนี้นะครับ อันนี้เป็นน้ำซีอิ๊วฮ่องกงนะครับ เป็นสูตรฮ่องกง สูตรนี้ ยี่สิบ กว่าปีไม่เคยเปลี่ยนแปลง อร่อย
อร่อย
ให้เชฟแนะนำเมนูบนโต๊ะก่อนคือมันเยอะมาก
มันเยอะมาก
อันแรกเนี่ยเป็นซี่โครงหมูเชฟป้อม
ครับ
อันที่สองก็จะเป็น กุ้งอบพริกเกลือหม่าล่า
กุ้งอบพริก
ซุปกระเพาะปลากับเห็ดถั่งเช่านะครับ เห็ดถั่งเช่า
อุ้ยไก่เป็นตัวตัวเลยนี่
ครับ
ใช่ปะ
ใช่ฮะหลังจากทานซุปแล้วเราก็จะมาเป็ดปักกิ่งเป็ดปักกิ่งเสร็จแล้ว
เป็นขาหมูเป่าฮื้อ
ขาหมู เห็ดมอรัลแล้วเป่าฮื้อ
อ๋อ
กินกับ มันโถนะครับอันนี้ก็จะเป็นปลาเก๋านะครับเส้นหมี่ผัดซอสไดโอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของหวานนะครับฟ้าซางหูฟ้าซางนี่ก็แปลว่าถั่วลิสงหูนี่ก็คือการบดให้เล็ก
ค่ะ
บัวลอยงาดำ
บัวลอย
อ๋อมีบัวลอย
เพราะว่าไอ้อันนี้เนี่ย รับประกันหาทานไม่ได้แล้วในกรุงเทพ
เยอะ
อันนี้คือ
มากๆ
หกพันห้าร้อย บาทได้หมดนี่เลย
เออแล้วดูไม่ใช่จานเล็กๆนะแต่ละจานอะ
คือมันใหญ่นะ
จานใหญ่เยอะมากวันนี้เราจะเป็นนักเป็นกรรมการปะ
อ่ะ เราเรียกว่าเรามาแนะนำร้านอาหารดีๆให้คุณผู้ชมดูดีกว่า
เหมือนกำลังมองอยู่ว่าใช่หรือเปล่า
เฮ้ยเนื้อหมูนุ่มมากครับ
อุ้ย นุ่มจริงแทบจะละลายเลยอะ
อืม
จากกล้องมันถามมาก
เฮ้ยอร่อยจริง
หืมอร่อยมากอร่อยมาก
บะหมี่เหรอ
อืมน่าจะรสชาติ
บะหมี่ฮกเกี้ยนผัดซอส เอ็ก โอ ครับ
อาหารจีนนะเป็นอาหารที่ผัดต้องมีความพอดีห้ามสุกไปห้ามห้ามช้าไปห้ามเร็วไป
วิกิพีเดียบอกครับ
ต้องใช้ไฟแรง
วิกิพีเดียบอก
ไม่ใช่พี่เสกบอก อือหืออือหือเนี่ย texture ตอนกัดเส้นเข้าไปอ่ะคือมันดีมาก
อืม
เส้นแบบ
ไอบอลเอ้ย
บอล
อดปะ
อร่อย
อด
เส้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันกรุบหนุบหนุบมันอร่อยอ่ะไม่ใช่หมี่ซั่วที่เส้นใหญ่ๆอวบๆอ่ะเป็นเส้นที่เล็กลงมาแต่ก็ไม่ได้เล็กถึงขั้นเส้นหมี่อ่ะเป็น
อืมอร่อยมาก
texture ที่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน
อร่อยมาก
ต่อไป
เราลองซุปไหมซุปเขาเพิ่งอุ่นร้อนมาเดี๋ยวมันจะไม่ร้อน
นี่เราจะได้กินกระเพาะปลาแท้ๆเหรอเนี่ย
ใช่ เขาบอกว่าอันนี้มันอาจจะราคาไม่ได้แบบแรงเท่าแบบในตู้
เป็นเกรดแบบไม่ได้สูงแต่ก็คือกระเพาะปลาแท้ ที่ไม่ใช่หนังหมูอ่ะ
ใช่ ลองชิมน้ำซุปครับ
ขมๆปลายๆคือเครื่องยาจีนเลยอะ
คือตอนแรกตอนแรกกินไปมันจะมันมันจะรู้สึกเหมือนแบบ
โล่ง ออกเปรี้ยวๆปะ
อ๋อ ไม่มึงกินโรอะไรวะ ว่ามันหวานนะมึงกินด้วยเชื่อกันปะวะ
ด้วยแล้วก็ชิ้นสองชิ้นนะ
อืม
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 กระเพาะปลานุ่มมาก
โล่ง เป็นเป็นซุปที่ผู้ดีมากอะ
ผมมากิน
กุ้งอบพริกเกลือหม่าล่า
ขอบคุณครับ
คือมึงจะรวมทุกอย่างอยู่ในจานตั้งแต่เมนูแรกจนเมนูสุดท้ายเหรอวะ
เหมือนไปกินข้าวราดแกงอ่ะ เออ
มาครับ
อืม
อร่อยมาก
อืม
อร่อยมาก
อืม
สมมติอร่อยมาก
น้ำตาจะไหลน้ำตาจะไหลนี่มันคือรสชาติของอะไรกันไม่ได้เผ็ดมันเป็นเมนูกุ้งหม่าล่านะ
อร่อยมาก เออไม่เผ็ดไม่เผ็ดเลย
แต่ไม่เผ็ดแต่ว่ามันหอม
ไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ดเลย
กินแล้วมีความสุขอ่ะเฮ้ยมันมีอีกเรื่องหนึ่ง
เป็นอีกเรื่องหนึ่งของคนทำอาหารนี้ป่ะ
ของรสชาติอาหารน้ำตาน้ำตาคอเบ้าแล้วเนี่ย
รสอร่อยมาก
แป้งโรตีสายไหม
เห็ด เห็ดปักกิ่งครับ
กินยังไงอ่ะ
แล้วเราก็จะ
เฮ้ย ร่อนร่อนขึ้นอย่าบอกนะจะร่อนขึ้นฟ้า
จิ้มครับ
ร่อนก่อนฟางร่อนร่อนก่อนฟางร่อนก่อนฟางร่อนก่อน เฮ้ยร่อนแป้งดิ
ขอแผ่นชิ้นเล็กๆหน่อยได้ไหมเนี่ย
อื้อหือ
อยากให้เห็นว่าซอสข้นมากหนืด
เราลองนี่ต่อเลยไหม
เนี่ย
นะ
มันคือการตกแต่ง
เอาเลย
อร่อยจริง
หวานปะ
หวาน
มันหวานกรอบเหรอ
หวานหวานอร่อย
เสียดายแทนมึงว่ะบอลอันนี้เป็นเห็ดกับขาหมู
อืม
ขาหมูเหรอ
ดูเห็ดดิ
ลองคำเดียวเลย
นี่ยังไม่หมดเลยทั้งคอเล็กคอเล็ก ชอบอม
ครับอม
อมข้าวเหรอ
ชอบอม ไปเซ็นเซอร์ซะ
เฮ้ยช่องผมไม่เซ็น
จริงปะเนี่ย
ไม่เซ็น
จัดเลยฟังหนักๆเลยจัดหนักๆเอาแบบให้ติดเหลืองไปเลย
หีโคยแตก
เราไม่ไปเด็ดเรา
อันนี้บอลน่าจะกินได้นะ นี่ครับ ดีจริง
พ่อ ข้าวเต็มปากแล้วพ่อ เอาคำเล็กๆหน่อยพ่อ
นี่เล็กแล้วเนี่ย
ดูดิคำไม่เยอะขึ้นเลย
ใหญ่กว่าฝาย
ขอพูดถึงเมนูเมื่อกี้ก่อนเลยป่ะ
อืม
ไออันนั้นอะ อร่อยมาก
อร่อยมาก
รสชาติเป็นแบบยาจีนเลยอะแล้วก็อร่อยกลมกล่อมแล้วมันเข้ากันมากมันมันนิ่มๆแล้วมันกินกับมันโถกรอบๆอะ
ต่อไป
เมนูปลามาถึงแล้ว
ปลาเก๋าดำ
ล่าสุด
เออ
อืมปลาเก๋าเนื้อแน่นเหนียวอ่ะ
เออแต่เนื้อเนื้อมันจะแบบเนื้อแน่นอะไรอย่างเงี้ยเราชอบกินพวกอารมณ์เหมือนพวกถั่วถั่วอัลมอนด์ถั่วพวกอธิบายไม่ถูกอ่ะ มึงกินดูดิ อร่อยปะครับ อร่อยจัดเลย
อร่อยตัวเลย
อร่อยจัดเลยบอล
อร่อยมาก
อันนี้อร่อยมาก
มันเป็นเหมือนไอ้นี่เนี่ยซีรีแลก
เออมันมันจริงๆ
เหมือนซีรีแลกแล้วก็ผสมถั่วบดลงไป
มีถั่วบด
ขนมตุ๊บตับอะซีรีแลกรส original อะ แล้วแล้วเป็นกลิ่นถั่วถ้าถามถึง texture มันกับความนัว ซีรีแลก
อร่อยครับ
อร่อยเนอะ
เมนูนี้อร่อยมาก
อืม อืมอร่อยสัตว์เลยว่ะ
เฮ้ย
เย็ดแม่
เออของกูของกู
ฮะ เย็ดแม่อร่อยเหี้ยๆฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ของช่องใครอ่ะ
ไม่ก็พ่อพูดลูกก็พูดตามไง
อืมพ่อยังอยาก
อร่อยจัง
เออลูกเขาไม่รู้ว่าพูดยังไง
พูดคำหยาบ
แล้วเวลาฟังเล่นกับพ่อฟังเล่นยังไงนะ
โอ้ยเล่นเหมือนเพื่อนกันเลยเฮ้ยพ่อ
ยังไง
เออโอ้ยแวบเลย เสียวแวบเลย
หัวเย็นว่าบ
คุณกิน คุณกินงาดำเดี๋ยวลูกเลย เรากินน้ำไปด้วย
อ้าวขายออกมา
เปล่าให้เห็น
โอ้โหเหี้ย
ไหนไหนมันเอาสุด
เมื่อกี้กล้องนี้ไม่เห็นนะ เนี่ยกล้องกล้องหลังไม่เห็น
อืม
เออ
กัดให้ดูข้างใน
โอเค
ว่างาดำจริงๆแล้วก็เอาน้ำไปด้วย
โอเคโอเค โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอลกินปะ
เดี๋ยวนะ
ไอ้นนท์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 
โดนโดน
ป้อนนนท์หน่อยป้อนนนท์หน่อย
มันแพ้ถั่วปะ
อันนี้กูอยู่ช่องเฟซเฟซเลย
ไอ้นนท์นนท์นนท์ร้องไอ้เหี้ยโคตรอร่อยเลย
อะไรอีกอะ
ลองดูเลย
อะไรกล้องมาที่กูทำไมไม่ต้องมีกูก็ได้
ออมสินอร่อยทุกอย่าง
ไม่แต่รอบนี้เราสัตว์จริงเลยว่าแม่งอร่อยแบบ
อร่อยจริง
ใจที่ผ่านมาเรา fake ๆใช่ไหม
สัตว์จริงดิ ใช่ที่ผ่านมาเราก็ทำไปอย่างนั้นแหละ
ร้านพี่โน้ตเป็นไง
งั้น
แต่เราก็ต้องเอาใบหน้าเขาหน่อยอย่างเงี้ยป่ะ
อร่อย
อร่อยอร่อยไอตัวนั้นน่ะที่วางอยู่คนก็ถามว่ามึงไม่ได้กินเลยอันนี้คือเขาวางเกิน
ไม่ได้อยู่ กองเกินไม่ได้อยู่ในเซตแต่ว่าเราชิมเท่าหน่อยไหม
เขาวางเกินไม่อยู่ในเซ็ต เดี๋ยวคุณชิมก่อนเดี๋ยวเรียกเชฟมาเฉลยว่ามันคืออะไร
โอเค
ไอ้มันมีผัดไอใส่พริกไทยดำด้วยป่ะ
เนื้อกวางเหรอ
เนื้อเป็ดของเป็ดปักกิ่ง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อมันรวม
เนื้อเป็ดของเป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่งกินหนังใช่ไหมเนื้อตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อของเขา
อ๋อ ชิมแต่ละอย่างไปเรียบร้อยแล้วคืออร่อยมากเชฟ
ครับ
อร่อยแบบไม่เคยกินรสชาติแบบนี้เลย
อร่อยต้องรีบมากิน
ครับ
คือมันอยู่ไม่นานใช่ไหมเชฟ
อ่ามันก็อยากจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
เปลี่ยนเรื่อยๆ
คนที่เคยมาตั้งแต่ตอนแรกเขากลับมาสองครั้งแล้ว
อืม
ชุดแรกที่เราเอ่อเราโฆษณาไปเขามาทานแล้วก็มาสองครั้งแล้ว
ติดใจ
อ่าเขาอยากจะอยากได้รสชาติใหม่ๆแต่ก็เราก็ยังไม่อยากจะเปลี่ยนคุยกับซัพพลายเออร์ด้วยเออขอราคาเขาอะไรเขาทุกอย่าง
อ๋อ อื
แต่ครั้นี้เชฟพอจะเข้าใจอย่างหนึ่งคือลูกค้าของเชฟเนี่ยจะเป็น
มค่ะ
คนไทยทานอาหารจีนเราเราก็ต้องทำรสชาติให้เข้าอาหารแต่คนไทยครับ
คนไทยอยากให้เชฟ
ติดต่อได้ที่เพจเราจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะครับผมหรือว่าเบอร์โทรศัพท์
ครับผม
ศูนย์ สอง แปด เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์
อ่าเราเปิดตั้งแต่สิบโมงครึ่งนะครับถึงบ่ายสองอ่าแล้วก็เปิดอีกทีห้าโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มอันนี้วันธรรมดานะฮะถ้าเสาร์อาทิตย์เราก็ต่อเนื่องไปกลางวันด้วย
สิบโมงครึ่ง รอบนึงก่อน วันธรรมดา ต่อเนื่องไปเลยกลางวันก็เลยไม่ไม่ปิดเลยครับผม
อยากให้อยากให้มากินเพราะว่าสำหรับหนูเองนี่คืออาหารจีนที่อร่อยที่สุด เท่าที่เคยกินมาจริงๆ ขอบคุณค่ะที่ที่ทำอาหารอร่อยอร่อยให้หนูได้ทานวันนี้นะคะ
ขอบคุณนะครับ
โอเค วันนี้อร่อยมาก ขอบคุณที่พามากินอาหารอร่อยอร่อยขอบคุณเชฟด้วยนะคะ เชฟป้อมเฮียยงฝากช่องนักก้าหมื่นแคลด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
ในช่อง
บาโกะโอเค